ไปหาพ่อใหญ่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรา เอาตัวเขียวลงมา
สวัสดีจ้าพี่พี่ สวัสดีตอนเกือบเที่ยงจ้าแดดแดด
อุ้ยห่อนที่พายเราวันนี้ วันนี้น่าจะมีคนลงสารนะแต่ ว่าการสื่อสารเราไม่ดีเนาะ ก็ต้องรอใบ นั่นอยู่ อุ้ย
ไม่มีใครลงก็ลงเองไงเหมือนที่เราพูดกัน
วันนี้จะลงอยู่ได้เพราะว่า ร้อนด้วยแล้วก็จะไปดูดฝุ่นด้วย
อันนี้นะคะพี่ๆนี่
ลงให้สารักน้ำนะ
อันอัน พ่อใหญ่
ผสมให้มันเข้ากันก่อนนะครับ
ผสมปูนเพื่อที่จะ
ปูนกับทรายต้องให้มันเข้ากันก่อนค่อยใส่น้ำ
เพื่อที่จะเพิ่มเติมเอ่อ บ่อน้ำนี่นะคะสาน้ำ
เราจะไปปะเราจะไปปะข้างล่างนะ
สิไปปะหูแนวนี้นะคะ เนี่ยปะรูแบบนี้ปะแบบนี้ที่มันอยู่อยู่ในสางนะคะ แล้วก็จะเทตรงนี้ไม่ให้น้ำมัน บ่ให้น้ำฝนยามฝนตกมันไหลอาบลงนะคะ ค่ะ
โอ้ยน้ำทั่วไปน้ำไหลลงมันสกปรก เราจะทำคอกมัน
สร้างก้นสร้างเฮ็ดจิงปิงอยู่พ่อใหญ่สิลงนะคะ
หลายวัน
ก็คือหมู่บ้านพ่อใหญ่สิเฮ็ดแล้วแต่ว่าหลังบ้านหามนะคะ อยู่ผู้เดียวบ่อยากให้ลงบ่อนะคะ ตกลงไป ขาสีแกแดสิบ่มีผู้ซอย
ผมตายไม่ไม่มีผลนะครับ หลังบ้านตายมีผล
พ่อใหญ่ก็มาจอบตั้งแต่มาแข่งให้แต่หลังบ้านอยากได้ขี่รถฟรีเนี่ยว่าบ่ได้ขี่ง่ายดอกเจ้า หลังบ้านก็เลยว่าให้หลังบ้านอยู่ก่อนใหญ่หน่อยก็ยังอ่าผิดพลาดยังมากก็พอได้โทรเอิ้นหมอนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ผสมปูนเดี๋ยวเราจังไปเบิ่งตอนพ่อใหญ่ลงสระจ้าผสมปูนซะก่อน ถ้าเบิ่งบักฮุงค่ะ ถ้าพ่อใหญ่ผสมปูน เอ่อ ข้างบนนี่ก็จะเริ่มร่วงแล้วนะคะ เพราะว่า ข้างล่างอ่ะ ยังไม่มีหน่วยใดที่เด็ดๆเลยนะคะ ก็เลยแบบ อาหารอาจจะบ่เพียงพอน้องก็เลยสลัดลูกทิ้งนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน หลังบ้านมีมะละอึหน่วยหนึ่งนะพี่พี่ หน่วยนี้หลังบ้านต้องกินให้ได้ อ้นต้นเอ็นเตนอยู่นะคะ หลายหน่วยอยู่จ้ะ อันนี้คือน้ำดอกไม้สีทอง อันนี้น่าจะเป็นมะม่วง เขียวเสวยนะคะ พี่พีบจับมีอยู่หน่วยหนึ่ง เอ่อ นี่ค่ะ ได้หน่วยหนึ่งทวนๆนี่ค่ะแดงจักรพรรดิอีกต้น อ้าวโถคือตาแซ่บแท้ มันแซ่บหรือเปล่าพี่ๆมันกินมันเป็นมะม่วงกินสุกหรือเป็นมะม่วงกินสด เป็นปีแรกที่ติดหน่วยนะคะพี่ๆ เอ่อบอกหลังบ้านได้ด้วยจ้าผู้ใดเคยเคยกิน พี่ๆคนไหนเคยกินอ่ะอันนี้เป็นพันธุ์กินสดหรือพันธุ์กินสุกจ้าพี่ๆถ้ากินสดแบบว่ามันๆกรอบๆก็จะกินเลยนะอยากแล้วเนี่ย
ขนาดแล้ว และที่สุด
เฮ็ดมื้อนี้แล้วแม่นบ่ คิดว่า
ตัวนี้ต้องให้มันแล้วแล้วก็เราจะเก็บน้ำแล้ว
ต้องให้มันแล้ว
ถ้าเราไม่ได้เก็บน้ำเราจะไม่มีน้ำใช้ ทีนี้เราก็จะไปกาลักน้ำเอามันออก แช่น้ำเล่น อุ้ยมันหนักอยู่ตัวนี้ ไหวว่ะอย่าอย่าอย่า ดูนะ
ลุงไปจังได้จับกล่องอยู่
มองให้หน่อยเด้อมองให้หน่อยเด้ออย่ามันไป โดนตอไผ่ก็บอกไง โดนตอไผ่นะ
ไม่โดนจ้ะ ไม่โดนไม่โดน ไปเรื่อยๆมันอยู่
ใกล้ถึงหรือยัง
กะยังอีกครึ่งทาง ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงถึงแล้ว จับดีๆนะ เกียงเกิงอยู่สารบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนลงไปให้ตามทีหลังก็ได้
มาเป่าเป็นตะยานนะมาถือคนบ่
อืม อืม
ถังปูนห้อยไว้อยู่ที่สอง สองบ่อสองขอบสองปอก สองบ่ออาจารย์จับดีๆคือหมุนดี
แล้วทำไมมันหมุนอย่างนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมมันหมุนแบบนั้นล่ะพ่อใหญ่
โอ้ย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 
ไปหาพ่อใหญ่นะคะ
อ่ะเดี๋ยว เอาตัวเขียวลงมา
ปิดขอบหูปิดหูที่มันมีหูหูแล้วก็ขอบ ยาแนวไว้นะคะยากันรั่วกันซึมออกไปอ่ะแต่จะใช้ปูนซีเมนต์นะคะทำแบบนั้น ที่ นี่ค่ะ แบบนั้นนะคะคือเหมือนเท่าไหร่ สองเส้นนี่เหมือนแห้งก็จังสีละจ้ะพี่ๆ หลังบ้านก็อัพคลิปสั้นๆนะคะอากาศร้อนแห้งโทรศัพท์ก็ร้อนจ้า